ได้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 
มันดังไปอ่ะ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่มันดู
รอได้
มาคอแตกกัน
โอเค
จ้ะ
ครับ
เข้าเลยเนาะ
อ่ะยังไงคะ
ป๊าป๊า
ครับ
มาสามเลย
มาสามใช่คือ
อ่ารอบนี้
คือจริงๆต้องบอกว่าท้องเนี่ยตั้งใจจะท้องเป็นท้องสุดท้ายแล้ว
อ่า
เพราะว่าก็ก็เหมือนเราก็อายุสามหกแล้วภรรยาก็สามสามก็เลยคิดว่าอยากจะมีแฝดแต่ทีนี้พอใส่แฝดไปปุ๊บเนี่ยมันดันมีใบหนึ่งแตกเป็นแฝดแท้ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นเป็นแฝดแท้คู่หนึ่งแล้วก็แฝดเทียมใบหนึ่ง
คือการทำครั้งนี้คือทำตั้งใจทำเลย
ตั้งใจครับตั้งใจครับเพราะว่าเพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเรื่องไข่ไข่น้อยด้วยแล้วก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
พี่เจนพี่เจนทราบว่าเป็นสามคนตอนไหนครับ
เป็นไงบ้างคะตอนรู้
ทราบตอนประมาณเดือนครึ่งอายุครรภ์ประมาณเดือนครึ่งคือตอนนั้นเนี่ยคิดว่าติดแค่ใบเดียวเพราะว่าภรรยาเขามีภาวะไม่ไม่ปกติในเรื่องฮอร์โมนแต่ทีนี้เนี่ยอพอสอดส่องเข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าหมอตาค้างเลยบอกอุ้ยงานช้างแล้วสามใบ
เออ
เลยถ่ายรูปหมู่ทิ้งไว้สักรูปหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างตอนรู้เซอร์ไพรส์ไหม
ก็จริงๆก็ตกใจครับแต่ก็ดีใจเพราะว่าจำได้ว่าก่อนจะวางไมค์เนี่ยเราเคยให้สัมภาษณ์รายการบันเทิงว่าเราอยากมีลูกสักห้าคน
ใช่
วันนี้เหมือนสมพรปากเลย
สมพรปาก
ครับ
เออ
ห้าคนนี้ตอนนี้มัน เป็นกี่เดือนแล้วครับตอนนี้
ในตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับครรภ์เจ็ดเดือนแล้วใช่
ฮะ คือพี่เก็บความลับไว้นานมากเลยนะ
ใช่คือของจะมีสินแสส่วนตัวเขาก็จะบอกบอกวันที่อ่าวันที่พร้อมได้อะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะเจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ป่วยเลยครับคือคือตั้งแต่ห้าเดือนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่บนเตียงแล้วแล้วก็เดินน้อยกินข้าวบนห้องนอนอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือว่านอนนิ่งๆเลย
นอนนิ่งๆนี่ก็กล่าวว่าประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะแอดมิดแล้วครับเพื่อไป standby
พี่เจม เจมนี้นอนนิ่งๆมากี่เดือนแล้วพี่
เอ่ออุ้ยร่วมสองเดือนได้แล้วครับ
นั่นถึงตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เป็นห่วงขนาดไหนบ้างเป็นห่วงยังไงบ้าง
ตอนนี้จริงๆก็เราก็หาหมอทุกอาทิตย์นะก็พาเขานั่งรถเข็นแล้วก็ไปไปตรวจครรภ์ทุกอาทิตย์ก็ปกติดีทุกอย่างครับ
พี่เจมใจสู้ไหมครับในการดูแล
ใจสู้แต่ก็คือเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยอะแล้วยิ่งแฝดสามเนี่ยคือแบบทั้งฮอร์โมนทั้งอารมณ์อะไรเงี้ยเราก็ดูแลเขาเต็มที่ครับ
เป็นไงบ้างคะกับว่าที่คุณพ่อลูกห้า
ดีใจครับก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นแล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้ขยันออกทีวีเยอะขึ้น
อ่าพี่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 ว่าไงบ้างพี่อย่างสเปซเขาตื่นเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราพอพอรู้เพศยังครับ
<laughs> ครับ รู้รู้เพศครับก็เป็นเป็นชายสองแล้วก็หญิงหนึ่งครับก็จริงๆสเปซอ่ะเขาจะรอบอกชื่อแต่ว่าเขาหลับไปแล้วก็เลยเอาขึ้นรถไปแล้ว
อ๋อ อ๋อคือสเปซเขาช่วยตั้งชื่อให้น้องเหรอ
อย่างเรื่อง
ช่วยช่วยตั้งครับ
อย่างเรื่องเพศเนี่ยเป็นความบังเอิญไหมคะหรือว่าเราก็เลือกให้เป็น
อ่าเราเราเราใส่เป็นชายใบหนึ่งแล้วก็หญิงใบหนึ่งครับจริงๆเป็นไข่ที่เก็บมาตั้งแต่เขาสาวๆอ่ะตั้งแต่ครับ
ก็เลยบังเอิญว่าได้เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่า happy สมบูรณ์เลยห้าคนเป๊ะที่เราอยากได้
สมบูรณ์แล้วห้าคนครับ
พี่เชนย้อนไปนิดนึงแบบว่ามันมีแพ้ท้องหนักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เอ่อของของเจมไม่ค่อยแพ้ท้องครับรอบนี้ครับ
การดูแลมันยากไหมพี่เชนการดูแลมันยากไหมเพราะต้องท้องสามคน
ก็ต้องบอกว่าท้องนี้ดูแลยากที่สุดครับคือคือเรื่องการกินข้าวด้วยเรื่องวิตามินเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อาจริงหลายคนแต่ว่าห้าคนพอหรือยังคะ
พอแล้วผมก็กล่าวว่าเดี๋ยวถ้าคลอดเรียบร้อยเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าห้องทำหมันเลย
อ๋อ
ไม่กลัว
เลย
ทำเองเลยครับ
ไม่กลัวเหรอคะ
ก็ทำใจได้ครับไม่เป็นไร
แต่แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบว่าของดีไหมคะเพราะว่าได้มาถึงสามคนเลย
ก็ก็ดีใจครับก็ก็รู้สึกว่ามันมันเกินฝันเนี่ยคือชีวิตเราตั้งแต่ขอแต่งงานกับภรรยาที่ลานตรงนี้เนาะมันก็ผ่านมาได้ได้เกือบสิบปีอ่าได้ห้าปีก็มีความสุขทุกอย่างครับขอบคุณมาก
หลายคนบอกว่าเชนธนาน้ำยาแรงค่ะ
เออน้ำยาแรงน้ำยาแรง
น้ำยาแรง ครับ
จริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้ไม่ให้ข่าวดีกว่า
แต่ว่าเตรียมห้องเตรียมห้องอะไรให้น้องหมดแล้ว
ก็ก็เตรียมให้เรียบร้อยคือคืออันนี้มันเป็นเคสเคสพิเศษที่โรงพยาบาลเขาก็จะเตรียม standby ไว้ให้ครับ
พอบอกว่ามีห้าคนแล้วมันจะปังยังไงบ้างกับตัวเรา
ก็จริงๆก็เหมือนว่าเราก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นมากกว่าทีนี้พอเราต้องเลี้ยงลูกห้าคนเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราเริ่มวางแผนธุรกิจได้ได้ยาวขึ้นครับ
แล้วลูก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 ที่กำลังจะเกิดเนี่ยเสริมหนุนดวงเรายังไงบ้าง
โอ้จริงๆถ้าในเรื่องสายมูก็มันมันหนุนอยู่แล้วด้วยด้วยดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี
อ่า แสดงว่าวางวางไว้หมดแล้ว
ครับ
วันเดือนปีคือเราวางไว้หมด
สามคนนี้ออกวันไหน
ไม่ไม่เชิงวางแต่ว่าบังเอิญมากกว่าพอพอไปดูตามที่แบบเราเราเชื่อเนี่ยเขาก็เหมือนว่าดวงหนุนดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
กำหนดคลอดเมื่อไหร่
กำหนดข้อจริงๆเนี่ยก็
ปลายเดือนอะไร
จะอยู่ประมาณต้นต้นพฤศจิกาถ้าถ้าไปถึงนะแต่ถ้าไม่ถึงก็แล้วแต่เขาจะมาเลยครับ
อันนี้คือเริ่มที่เราไปดูไว้
เอ่อเลิกตามความเป็นไปได้ด้วยด้วยแฝดด้วยแฝดสามครับ
ค่ะ
อ่าครับ
แต่ว่าน่าจะ
ประมาณต้นพฤศจิกา
ต้นพฤศจิกา
ผ่านแน่นอนครับ ครับโอเคขอบคุณมากนะ พี่ขอบคุณขอบคุณมากนะ
เอาไปเชิญกล้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูป